ว่าอยากพาไปกินจุ่มลาดหญ้า เคยกินปะ โคตรอร่อย
ชื่ออะไรนะ
จุ่มลาดหญ้า
ลาด ลากหรือลาด
มันคือ ลาดหญ้า
เที่ยวไหน
แถวลาดหญ้าไง
กูไม่รู้จักอ่ะ
โอ้มันนั่นยังไงคือต้มจุ่มแล้วก็มาราดบนหญ้าอย่างเงี้ยเหรอ
กูไม่รู้จักกูคนกรุงเทพ
ก็มันที่กรุงเทพไง โอ้โห
หนักจัด
โอ้โห
ไม่กูคนแบบเมือง
จะเอาให้ได้เลย บ้านอยู่ถนนพัฒนาชนบทก็จะเอาให้ได้เลย ขับไปบ้านวันนั้นตกใจมาก ตั้มมันไปทางนี้จริงเหรอวะ โทรถามอืม
เขาทำทางก็เขา
ถนนชื่อถนนพัฒนาชนบทด้วยซ้ำ
ก็ตอนนี้ทำเสร็จแล้วค่ะเปลี่ยนชื่อถนนแล้วค่ะ
ชื่อเป็น
ชนบทอย่างเดียว พอพัฒนาแล้วตอนนี้ชนบท